สวัสดีครับ นี่คือ insight News นางเอกดังเผยความจริงที่โดนด่าฟรี หลังเคยตกเป็นข่าวโยงมือที่ 3 อดีตคู่รักดาราดัง ปราง กัญญ์ณรัณเผยความจริงที่โดนด่าฟรี หลังเคยตกเป็นข่าวโยงมือที่ 3 กับอดีตคู่รักเจษวิว ไม่ได้สนิทฝ่ายชายขนาดนั้นด้วยซ้ำเพราะก่อนหน้านี้เจษ เจษฎ์พิพัฒน์เลิกราแฟนสาววิววรรณรสและเคยตกเป็นข่าวกับปราง กัญญ์ณรัณแม้จะยืนยันว่าปรางไม่ใช่มือที่ 3 เป็นเพียงเพื่อนร่วมงานเท่านั้น แต่ตอนนั้นไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้ กระทั่งตอนนี้ทุกอย่างก็ชัดเจนแล้ว เวลาเป็นข้อพิสูจน์ว่าไม่ใช่เรื่องจริง ล่าสุดสาวปรางได้เปิดใจเกี่ยวกับประเด็นนี้อีกครั้ง ในรายการสารพัดเพื่อน EP 108 โดยบอกว่าเล่นละครด้วยกันสนิทกัน เพราะมีข่าว ช่วงนางโสดพอดี เลยมีข่าวเรื่องมือที่ 3 ฉันโดนด่าเละแบบสุดๆเลย ทั้งที่จริงแล้วในกองไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นด้วยซ้ำไม่ได้จอย ไม่ได้มีปาร์ตี้ ไม่ได้กินข้าวนอกรอบ ไม่มีอะไรเลย สนิทในฐานะเพื่อนที่ทำงาน และตอนนี้สาวปรางถูกจับตามองเป็นเรื่องความสัมพันธ์กับโอบ โอบนิธิ โดยเฉพาะทริปฉลองปีใหม่ที่เกาหลีของทั้งคู่ ซึ่งแม้จะไม่มีรูปคู่ออกมา แต่ก็ยืนยันได้ชัดเจนจากรูปเดียวของแต่ละคนว่าทั้งคู่ไปด้วยกันจริงๆ เพราะมุมภาพต่างๆ มันช่างเป็นมุมเดียวกัน และเป็นสถานที่เดียวกันเป๊ะๆ ซึ่งหนุ่มโอบยอมรับว่าตนเองเป็นคนชวนปรางไปเที่ยวด้วยกันจริง และตอนนั้นเองก็มีเพื่อนอยู่ที่เกาหลีด้วย และก็ได้ชวนเพื่อนๆไปอีกหลายคน แต่คนอื่นๆไม่ว่าง ก็ขออาสาพาปรางเที่ยวเอง ส่วนสถานะก็ยอมรับว่าพัฒนาอยู่ แต่ก็อย่าเร่งรีบ พยายามศึกษากัน เรียนรู้กัน ซึ่งการไปเกาหลีครั้งนี้ก็ได้เรียนรู้กันเยอะขึ้น ได้ไปเจอเพื่อนเขา เขาก็มาเจอเพื่อนเรา ก็ได้เห็นมุมต่างๆของเขาเยอะขึ้น และเห็นว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้ใช้ชีวิตยากอะไร โอบยอมรับว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะมีแรงขับเคลื่อนสำคัญมาจากกองเชียร์ ทั้งจากแฟนๆที่เชียร์ และจากข่าวที่ทำให้ได้มีโอกาสได้คุยกันมากขึ้น เพราะตอนที่ร่วมงานกันแทบจะไม่มีอะไรเลย เป็นพี่น้องกันจริงๆ แต่พอวันหนึ่งทุกคนชงกันเข้ม ก็เลยมีโอกาสได้คุยกัน โอบบอกว่าช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน รับรู้ได้ถึงมวลความรู้สึกดีๆ รู้สึกมีความสุข กับการที่วันหนึ่งมีคนมา support มีคนโอเคกับสิ่งที่เราเป็น ก็รู้สึกดีมาก ถามว่าชอบอะไรในตัวปาง โอบก็บอกว่าเขาเป็นคนหัวเราะง่าย เวลาเล่นอะไรไป ก็ได้พลังบวกกลับมาตลอดเลย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ